สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เหมือนเดิมเหมือนเก่าเลย เอฟ ซี อยู่กับช่องลำนำอีสานครับบ่าวหมูคือเก่า มื้อนี้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ นี่แหละครับเนื้องัวที่แบ่งพูดกันครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นหนังครับ เฮ็ดกับลุงสา พากันซอยกันเฮ็ดซอยกันขูดครับ บ่าวหมูเลยเอามาต้มครับ เอฟ ซี ต้มให้เปื่อยครับเศษเมนูคือต้มแซ่บหนังงัวครับ สิเฮ็ดต้มแซ่บหนังงัว เอฟ ซี แล้วก็สิ ซอยจิ้มเป็นบางส่วนครับ เลยตักให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นจังซี่ เอฟ ซี นี่ครับบ่าวหมูตักมาไว้ก่อน หลายชิ้นอยู่ครับบ่าวหมูแบ่งไว้ใส่ตู้เย็นไว้อยู่สองอัน อันนี้ต้มจักอันมื้อนี้บ่แน่ใจครับ อันนี้อันที่สองครับ โอ้น้ำลายไหล เอฟ ซี เป็นตากินครับ สาม สี่ ห้าอันครับ ห้าชิ้นหนังล้วนๆ เอฟ ซี นี่ครับ สุดยอดเลย เอฟ ซี อุ้ยแน่นอนครับ อันนี้ผมสิสต็อกไว้เป็นน้ำครับ น้ำสต็อกน้ำซุป ซอยหนังวัวแล้วก็สิมาเอาน้ำซุปนี่แหละครับปรุงเป็นไอ้ต้มแซ่บ โอเคครับหอมห่วยๆครับ เอฟ ซี ลากไฟออกไปก่อน เอฟ ซี น้ำสิบก น้ำสิบกเบิดครับนี่ครับ อ่าสุดยอดหลาย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวจะเคลื่อนไป ครับ มาเขียง เอฟ ซี ขยับมาเขียง อ่ะ เดี๋ยวสิซิมให้ เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อย ว่า เนื้อมัน นิ่มยังหื้อหยาบอยู่ ครับ แจ่วบ่าวหมูเฮ็ดเรียบร้อยครับ เป็นแจ่วขม เอฟ ซี นี่ แจ่วขม น้ำลายไหล ครับ อ่ะ ไปซิมเบิ่ง เอฟ ซี อืม รสชาติหนังมันนึบนึบดี เอฟ ซี ก็บ่าวหมูต้ม ชั่วโมงกว่าครับ ชั่วโมงกว่า นุ่มดี นุ่มครับ อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ เอฟ ซี อืม อืม โอ้แซ่บหลาย อีกคำกันนะ อืม มันแซ่บแบบซี่สมกับเผ็ดกินยากอยู่ครับ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งจำแก้วกัน นี่ครับ คุยเอาหอมแบบซี่หัวหอม อืม สุดยอดครับสุดยอดเลย อืม ไม่เสียดายพี่ บางหมูซอยเลยครับ คือว่า บ่หยาบแล้วครับผม เปื่อยแล้ว โอ้ เอฟ ซี เอ้ย แกงใส่อันนั้นไหมครับ แกงใส่ไอ้ผักขี้เหล็กไหม เอฟ ซี เจ้งสิครับ อืมอะไรผักขี้เหล็กแกงใส่นี่เนาะ บ่าวหมูวันสุดยอดเท่านั้นแหละ เอฟ ซี กะ ซอยแล้วบ่าวหมูก็สิ แบ่งต้มเฮ็ดเป็นไอ้ปรุงเป็นต้มแซ่บ ส่วนหนึ่งครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าจ้ำแจ่วคือบ่าวหมูกินเลย อืมแซ่บ เอฟ ซี เอ้ย สอนเดีย ใครเคยกินคือสิเข้าใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ แต่ว่าบ่าวหมูเทื่อแรกแล้วครับนี่ที่แบ่งพูดเนื้อแล้วได้หนังงัวมาหนึ่งสี่ เอฟ ซี ปกติก็ได้แต่เนื้อครับ แต่ว่าเที่ยวนี้เป็นลุงสาครับนายพรานใหญ่เพิ่นเป็นคนไปเอามา เอฟ ซี เอามา สองพัน ครับแล้วก็เอามาแบ่งเป็นสี่พูด สี่พูดสี่บ้านสี่เฮียน ได้บ่าวหมูห้าร้อย ได้ลุงสาห้าร้อยครับแล้วก็ได้ยายแววห้าร้อย ได้พ่อใหญ่อุ่นห้าร้อยครับ สี่เฮียน สองพัน พูดละห้าร้อยบาท คุ้มเกินคุ้ม เอฟ ซี ได้เทิงตากแห้งได้เทิงก้อย ได้เทิงต้มกระดูก ได้เทิงหนังครับนี่ แล้วก็ได้เทิงเฮ็ดไอ้ส้มครับ นี่จ่องได้เฮ็ดฮอดส้ม เอฟ ซี เอ้ยดูน้อยได้หลายคิดเบิ่งเอาครับ งัวเพิ่นผูกแล้วมันเสือกมันหัดคอครับ ตายจังไดบุนี่ล้ม ก็เลยได้เอามาแบ่งพูดกิน เอฟ ซี เอ้ย อู้สะอ่อนเด้ อืมต้มนิ่มๆ เอฟ ซี เอ้ย ยำดึบดึบดึบ เอฟ ซี เบิ่งใกล้ๆครับเห็นบ่ครับ นี่ครับ บ่หยาบจักหน่อย เอฟ ซี เอ้ย สุดยอดหลาย เออ เบิ่งครับ เห็นบ่ครับ คันมันหยาบนี่มีดผมกดลงส่ำนี้มันบ่ขาดเด้ครับ อันนี้กดลงขาดกึดเลย ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งครับ เอฟ ซี ก็บางส่วนก็คือว่างัวเขาบ่ บ่ทันเฒ่า เอฟ ซี มีส่วนครับงัวบ่เฒ่า งัวบ่ทันเฒ่ามีส่วน เอฟ ซี อืมอ่อนซ้อนเด้ น้ำลายไหล สุดยอดอีหลี เอฟ ซี อืม เอ้ย เบิ่ง เอฟ ซี เอ้ยบ่าวหมูปาดกึดกึดกึดออกเอ้ย ว่าสิต้มแซ่บสิได้เป็นต้มแซ่บหรือสิเป็นต้มขมเนาะ เอฟ ซี เนาะสิเป็นตากินกว่ากันคอมเมนต์มาได้เด้อครับ แต่บ่าวหมูว่ากินขมๆมาติดต่อกันสองมื้อสามมื้อแล้วครับเทิงก้อยเทิงลาบ มื้อเช้าแม่เฒ่าก็เฮ็ด อูเพียครับ บ่าวหมูก็เลยว่าสิเปลี่ยนรสชาติเป็น ต้มแซ่บ จะสิเข้าท่าไปอีกแบบบ่ซั้นเดะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าอั่น ปาดแล้วจิ้มแจ่วนี่โอเคแล้วครับแจ่วขมโอ้แซ่บครับผม บ่าวหมูขอการันตีว่าแซ่บ ว่าซิมจั่งซิมให้ เอฟ ซี เบิ่งนั่นล่ะ แต่เว้าอยู่นี่ก็ยังน้ำลายไหลอยู่บ่เซาอยู่ เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยเนาะจักให้ว่าจั่งใด อืม อ้าย ในไหล เอฟ ซี เอ้ย อืมครับอืม อืม อืม เอฟ ซี เอ้ย สมครับสมกับไอ้นั่งขูดกับลุงสา เอฟ ซี ขูด ลวกน้ำร้อนครับแล้วก็ซ้อนขูด เอฟ ซี บัดนี้ก็ ใส่ไม้หีบครับปิ้งย่าง เพื่อที่จะลนนั่นล่ะ เอฟ ซี ย่างไฟเตาแก๊สครับลนให้ พวกคนที่เขาย่างอยู่ ออกครับ เอฟ ซี ก็เลยหอมครับสีก็เลยงามเหลืองหอม ที่เด็ดเลย อืม อืมอีกจักตอนนึงนะ เอฟ ซี มันคือแสบไปหนาจังเลยดอก อืม นี่ล่ะจังว่าพอครัว เอฟ ซี เฮ็ดไปนำกินไปนำ เฮ็ดกินกับข้าวก็ดีเฮ็ดกับแกล้มก็คือจั่งสิดีหลายครับ เอฟ ซี นี่ฟังแล้ว อื้อ น้ำลายไหลเด้อ บ่าวหมูก็ได้ เฮ้ย อืม เอา เอฟ ซี ครับ ผมขอ stop คลิปไว้ก่อนเดี๋ยวซอยแล้วจั่งใดเดี๋ยวสิปรุงรสชาติไอ้เป็นต้มแซ่บเราค่อยว่ากันครับ เอฟ ซี ครับ มา เอฟ ซี ครับ มาต่อกันครับหลังจากบ่าวหมูซอยเรียบร้อยแล้ว บ่าวหมูสิเฮ็ดไอ้ ต้มแซ่บหนังงัว เอฟ ซี นี่ครับตักแบ่งมาใส่หม้อหน่อยครับ ส่วนเหลือในนี้ก็สิเป็นไอ้ จิ้มไปครับ เอฟ ซี จิ้มแจ่วไป นี่ครับ กินหนังอย่างเดียวมื้อนี้ เอฟ ซี เอ้ย แซ่บๆ นี่ครับพ่อครับ อันนี้เอาไว้ เอาไว้จิ้มแจ่วครับนี่จิ้มแจ่วตัวนี้ นี่จิ้มแจ่วอันนี้ สิเฮ็ดไอ้ ต้มแซ่บ เอฟ ซี เอาน้ำซุปครับ น้ำซุปคือน้ำสต๊อกตัวนี้ เอฟ ซี นี่ครับ ฮะ บ่ทันใจ เอฟ ซี ขออนุญาต stop คลิปจังหน่อยยกเท่เลยครับค่อยทันใจดี โอเคครับ เอฟ ซี ครับบ่าวหมูตักมาเรียบร้อยแล้ว ตักน้ำใส่เรียบร้อยแล้วมาเฮ็ดต้มแซ่บกันเลยครับอันดับแรกคือบักพริก เอฟ ซี ใส่พริกผงลงไปครับ พริกผง อีกจักหน่อยครับ ใส่พริกผงลงไปแล้ว เอฟ ซี ผงนัวครับผงนัว ใส่ลงไปจักหน่อยครับ น้ำปลา เอฟ ซี นี่ครับ บักนาวครับ ต้มแซ่บเฮา เพราะว่ากินขมมา สามสี่มื้อติดต่อกันเลย เอฟ ซี เปลี่ยนรสชาติแน่ครับ บักนาวก็บ่ค่อยมีน้ำดอกบักนาวอ่อน แต่ว่าหน่วยดกดก เอฟ ซี มาเบิ่งมาลุ้นกันรสชาติสิออกมาแบบใดบ่าวหมูก็กำลังเคยเฮ็ดนี่ล่ะครับ ต้มแซ่บหนังวัว พอปิดฝาพริกก่อนครับโอ้ก่อนสิเหี่ยใส่ ซิมก่อนครับซิมเบิ่งรสชาติ อืม โอเคแล้ว เอฟ ซี ความแซ่บไอ้ความเปรี้ยว ความเปรี้ยวถึงแล้วครับ แต่ว่าความเผ็ดบ่ทันถึงเติมพริกอีกจักหน่อยครับ เอฟ ซี นี่ครับ <coughs> น้ำปลาครับ แล้วก็นี่ครับปิดท้ายครับ เอฟ ซี หัวหอมครับ ต้นหอมมันเอง เอาละ แจ๋ว อันนี้อันนี้จ้ำอันนี้จ้ำแจ่ว อันนี้ก็ซดน้ำ ขันมาถึงก็เอาแจ่วราดจักหน่อยครับก่อนที่สิซดกินกับข้าวไว้นำกัน แจ๋วละ เอฟ ซี บัดนี้ เดี๋ยวขอซิมน้ำก่อนครับก่อนสิซิมตอนให้เบิ่ง สุดยอดขนาด เอฟ ซี เอ้ย เปรี้ยวจัดเลยครับสุดยอด เอฟ ซี เดี๋ยวบอกเลยครับ เอฟ ซี หนังงัวนึบๆครับบ่หยาบ ต้มแล้ว ก็สุดยอดเท่านั้นแหละครับ ฮู้ แซ่บ อืม เดี๋ยวเขาว่าพอคู่ เอฟ ซี เห็ดไปน้ำกินไปน้ำครับ บ่มีคำใดบรรยาย เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุดครับบ่าวหมู ขอฝาก เอฟ ซี แฟนคลับพวกเราล่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลำนำอีสาน เอฟ ซี เป็นกำลังอกกำลังใจให้บ่าวหมูกับทีมงาน ร่วมกับอ่าสุผู้ทุกคนที่เป็นอยู่ในคลิปของบ่าวหมูเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันครับผมสุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปนี่แหละครับ เอฟ ซี เอ้ย ต้มแซ่บหนังงัวครับอันนี้ก็หนังงัวต้มจ้ำแจ่ว เอฟ ซี เอ้ยสุดยอดเท่านั้นครับ